มาชมอีกหนึ่งคันนะครับที่จะแนะนำเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นรุ่นนิยมใช้นะครับสำหรับใครงบไม่ถึง ห้าสิบ นะครับมาจับมาจองตัวนี้ครับกับ คูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด SP นะครับรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เช็คร้อยสภาพพร้อมใช้คมใบมีดใหม่ยางใหม่สี่เส้นของเหลวใหม่ทั้งระบบครับเช็คสภาพสวยๆครับ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับยางใหม่สี่เส้นคานหน้าลูกหมากน้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนให้เรียบร้อยสีสติกเกอร์ครับอ่าแน่นอนครับทางร้านณัฐแทรกเตอร์เราเปลี่ยนให้ใหม่ทุกจุดนะครับแขนหลังทุกจุดเช็คให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้เช็คร้อยนะครับสำหรับ สี่เจ็ด เอส พี นะครับทางร้านเราก็ประกันเครื่องยนต์ให้หกเดือนหลังการขายนะครับใครที่สนใจนะครับดูรีวิวการทำงานได้เลยนะครับ เกียร์ shuttle ครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับเครื่องยนต์จะเป็นสี่สูบนะครับสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับอ่าสี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับสวยๆเลยตัวนี้นะครับ ขับโดยอาจารย์ซี่ของเรานะครับวันนี้อาจารย์ซี่มาทดสอบระบบให้ดูครับ อ่า ดูครับงานดันนะครับโอ้โหนิ่มๆเลย นิ่มๆครับดูโฟวิวครับ อ่านี่ ชัดเจนครับชัดเจนนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับ นี่ครับระบบโฟวิวครับ เป็นสองเพลาโฟวิวครับพวงมาลัย power นะครับเครื่องยนต์เป็นสี่สูบนะครับสองเพลานะครับอ่าสี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับใครงบไม่ถึงห้าสิบก็มาจัดตัวนี้นะครับลูกค้าชอบเอาตัวนี้ไปใช้งานกันเยอะนะครับเพราะว่าหนึ่งงบไม่เยอะงบไม่แรงนะครับอ่าแล้วก็เป็นรุ่นที่ทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สี่สูบไดเรกแล้วนะครับเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วอ่าสำหรับสี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับอ่ะมาดูกลไกภายในเครื่องยนต์ครับ แล้วก็ชุดท้ายนะครับอ่าชัดเจนทุกจุดเหมือนเดิมนะครับแขนหลังปรับตั้งห้าจุดนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟสปอตไลท์ รางเครื่องมือ เบาะนะครับจัดให้ใหม่นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะนิ่มๆเลยนะครับใช้งาน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ชั่วโมงการทำงาน นะครับอ่า เรามาดูเครื่องยนต์ครับ อ่าวันนี้สุดหล่อเราไม่ได้ไปไหนนะครับสุดสุดหล่อเราเป็นเบื้องหลังครับวันนี้สุดหล่อเราเป็นเบื้องหลัง น้ำเอาน้ำครับ ชัดเจนครับน้ำไม่ดันโช้คฝากระโปรงเปลี่ยนใหม่นะครับแบตเตอรี่ใหม่พวกกองพวกหม้อพักน้ำพวกนี้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงการทำงานใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับจำหน่ายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับกับคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ขอบคุณครับ